ริมทะเลใกล้สตูกา
Mamma, titta!
ย่าไปเดินไปลูก
Jag kan göra en hand.
น้องจูลืมเอารองเท้าแตะมา อุปกรณ์พร้อม ทำใจพร้อม ไป
Kallt eller?
เดี๋ยว <laughs> สั่นดึก
Liten fisk.
น้ำเย็น
Se, pappa.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Mamma!
ไหน ไหน ไหนไหนไหนมาม่าหนาวหนาวหนาวจุลิน จุลินโกวอลแฮจุลิน เอาแว่นตาออกซะนี่
Små fiskar där. Där,
ปลาปลา
Pappa.
ไปดูปลาสิจัสมินหนาว หัวจะถอดเพื่อนน่ะจูลินมีความสุขมีสะพานด้วยค่ะแม่น้ำกว้างใหญ่ไพศาล เสียอย่างเดียวน้ำโคตรเย็น บกล้าลงไปไกลซ้ำนี่ละเฮา ตังติ้งตังทะเลสาบใกล้บ้าน แต่น้ำมันหนาวมาก แม่เหยียบแล้วไม่กล้าลงเลย <laughs> ดูสองสาวกับป๊าป๊าเย็นละสิ
Skulle ha.
เย็นละสิ ว้าว Fin. Bra. บ่กล้าลง
Mamma, mamma kommer.
เพื่อนอาจูลินเฮ้ยฮบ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 
Är det pappa också?
Pappa har sand där på fötterna. Oj, pappas fötter är borta i sanden.
ใช่แล้วอุ๊ยอุ๊ยจูลิน จูลินสนุกกับหมูพี่หนาว ไม่มีใครกล้าเอาตัวจุ่มน้ำจ้า
Mamma, kom.
แม่ยืนหัวเราะอยู่ทางฝั่ง
Pappa, titta!
Oj, ska vi pappa först bada då?
Ja.
Går det?
Bada!
ดูพ่อจะเป็นยังไง Titta pappa Titta pappa Titta pappa เดี๋ยว
Till go!
โอ้ Titta pappa เจสมินป๊าป๊าหายไปแล้ว สนุกสนุก
Åh!
หัวจะต่อ
Nej, det är så varmt!
จุลินพรัว
<laughs>
คา จูลินคามาสันหนาวสันจูลินมากาลง โอ้ย
Oj.
Celine, får jag ha den? Okej.
โอเค The beach Sweden beach
Karl Häng.
หอนแห้งหอนแห้งมาสันโอ้ยโอ้ยโอ้ย จูลินแรงกัน
Snart kommer nog solen fram om du har tur.
สู้แลนกับคานอีเตบามวัต
Vad ser jag?
แดดก็บ่สามารถ อุ่นน้ำให้มันอุ่นได้เด้อ แม่ยืนให้กำลังใจอยู่บนฝั่งนะคะ ไม่กล้าเล่นเลย
Det blir varmt i luften om
จูเลียนบ่กล้าไปเล่นไกล แจสมินเอาใส่แล้วก็เดินซิมมาได้ แต่ว่ามันหนาวมาก
Jag kan utan den.
Hon simmar.
อุ้ยน้องหมาก็มาเล่นน้ำ จัสมิน
Pappa, titta!
ไปหอดแอวซ้ำนั่นล่ะเธอพุ่นละพุ่นละพุ่นละพุ่นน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 ะ จูลินจูลินล้างมือด้วย แม่ก็ไม่กล้าลง พี่ใจมินเก่งกว่าแม่อีก พี่ใจมินเก่งกว่าแม่อีก น้ำใสมากแล้วก็เย็นมากด้วย ไม่กล้าเอาตัวจุ่มลงเลย อุ้ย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  น้ำแข็งดีๆนี่เอง หลังจากไปเล่นน้ำมาแล้ว เราก็มากินอะไรอุ่นๆ ปิ้งย่าง อะเจาะอะแจะ <laughs> กับวิวดีๆ รอค่ะ รอ Vänta vänta lite โอ้
Semester.
Semester วันหยุด ชนแก้ว มันไม่อินแต่แก้ว
Sen jag.
För jag har inga dricka.
<laughs> Jo då, ni ska få dricka ni också.
ก็ hämta snart.
Ni ska få dricka ni också.
Vänta lite, vi kan dricka mer mat. ทำพากิน แดดดีมาก แต่ว่า น้ำเย็นมาก
Da, da, da.
แม่ทำอาหารให้เด็กๆ อันนี้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้เย็น ให้เด็กๆก็กินได้เลย วันหยุดของอีแม่ เรานอนที่บ้านสวนกัน สาวๆรอไม่ไหวกินก่อนเลย พี่กินอะไร
Krabba.
คลับบะปูอัด อะไรอีกคะ
Majs.
ไมซ์ข้าวโพด
ใช
แล้วก็อะไรอีก
่ Korv.
โคลไส้กรอก <laughs> อร่อยไหมคะจูลีน
อะไร
อ่ะย้อยอ่ะกินกิน <laughs> ปากมอมแมมไปเลย หลังจากที่เล่นน้ำมา
Försiktiga där. Får ni
แล้วก็
päron dricka där, päronjuice.
น้ำแพลอน
Mm.
น้ำผลไม้ นู่เสร็จแล้ว ปิ้งย่าง อาหารประจำชาติบ้านสวน <laughs> นู่คันแอตาโอ้กดหมด โอ้โห ฟูน <laughs> สตูเลทาลิก
Nej, liten tallrik, barntallrik.
จานใหญ่ <laughs> จานเด็กพ่อบอก
<laughs>
แอตา varsågod.
Men är min då?
โอ้ stor Jasmin också.
Mm.
โอ้ย
Mm.
Pappa, jag kan ta med tanden den.
Mm. Gott, Julie.
อืม
Mm.
อืม
Mm. Paprika.
โอ้แซ่บแซ่บ
Mm. Oj. <clears throat>
แค่นี้ก็พูดวามติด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 
Mm.
อืม
Mm.
Precis som sommarvatten.
อืม
<laughs>
อืมอืม
Mas. Den.
นั่นนั่น <laughs> วามอยู่มาบริษัทกัน
Skär av en liten bit då.
เนาะ
Jag tror hon vill äta som vi.
อยากได้ มันพ่อ
Mas, mas, mas.
โอเค แม่แบ่งให้ร้อนอยู่เป่าให้แป๊บหนึ่งนะคะแล้วจูแฮนข้าวโพด <laughs>
Mm. Gott! Julie?
Gott. Oh, Sebba, Sebba, Sebba.
ที่นั่งเก้าอี้ยังไม่ประกอบขาให้ก็เลยยังไม่ได้นั่งนั้น
Mm.
นั่งกับแม่กับพ่ออยู่
Sebba.
Det.
ก็เลย
<laughs>
สูงไปหน่อยนะจู